ขณะนี้ 7:20 น.นะครับ แสงยามเช้าฤดูหนาว โรงไฟฟ้าของเอดิสันที่เป็น DC นะฮะเอาเป็นแผงซันเทค 6 แผงอนุกรมทั้งหมด 6 สตริงนะครับ ก็จ่ายมาช่วยโรงไฟฟ้าของเทสลาซึ่งเป็น AC โดยใช้อินเวอร์เตอร์แปลงนะครับ ตอนนี้เอดิสันจ่ายมาช่วย 1.3 1.4 แอมป์นะครับ เพราะยังเช้าอยู่โวลต์ตกมาที่100โวลต์ลงมาที่ 126 โวลต์เองนะครับ ส่วนเทสลานะครับ ซึ่งเป็นแผงอะมอร์ฟัส 5 สตริง แต่ละสตริงเนี่ยก็ 4 แผ่นนะครับ ทั้งหมด 20 แผ่นอะมอร์ฟัส 140 วัตต์ แต่ละแผ่นนะฮะ ก็เช้าก็แรงดันตกนะครับ ยังไม่ได้เยอะนะครับ ก็จ่ายมาให้อินเวอร์เตอร์นะครับ โดยเข้ามาที่ไดโอดนะฮะ สายหนึ่งสายด้านนี้นะครับ มาจากDC ของโรงไฟฟ้าเอดิสัน ส่วนที่เป็นโพลีนะครับ มือ2 280 วัตต์ซันเทค แล้วก็สายนี้นะครับก็มาจากอะมอร์ฟัสก็มาเข้ารวมไดโอดนะครับ โดยมีตัวนี้เป็นตัวบอกว่าเอดิสันส่งมาช่วยเท่าไหร่นะครับ ซึ่งแต่ละเดือนนะครับ อันนี้เซตไว้ที่ 2-3 เดือนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ จ่ายมาให้ถึง 11 กิโลวัตต์แล้ว ที่เอดิสันจ่ายมาช่วยอะมอร์ฟัสนะครับ แล้วพอแดดเริ่มแรงนะครับ แรงดันของอะมอร์ฟัสสูงเกิน ก็จะมาชนะกันที่ไดโอดนี้นะครับ ก็จะจ่ายให้กับตัวนี้ตัวเดียว เพื่อจะชาร์จลงแบตเตอรี่ แล้วก็แปลงเป็น AC จ่ายไปยังบ้าน ซึ่งอินเวอร์เตอร์ตัวแดงเนี้ยนะครับ 3,000 วัตต์ ก็จะทำงาน 6 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม ให้เกิน 1 ทุ่มไม่ได้ เพราะเนื่องจากตัวเขาเองเนี่ยกินค่าตงสูง โหมด standby เนี่ยกินกระแสไปเยอะ ก็เลยต้องให้ใช้ตัว off grid นะฮะ ตัวนี้จะกินกระแส standby น้อยนะครับ โดยมี ATS สลับ โดยใช้ตัว timer นะครับ สั่งเปิดและปิด อันนี้ก็เป็นที่มาของโรงไฟฟ้าเอดิสันและเทสลานะครับ เทสลาแปลงเป็น AC จ่ายไป main เป็น AC ตั้ง main ส่วนเอดิสันก็จ่ายเป็น DC นะครับ ไปยังอาคารทุกหลัง เหมือนคลิปก่อนๆนั้นที่เคยอธิบายไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ โดยการผสมไฟนะครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันยามฝนตกแดดหุบ ช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับ ก็จะใช้ไดโอดตัวนี้ในการผสมไฟ DC ข้อดีตรงนี้ฮะ ผสมด้วยแรงดัน ไม่ต้องคิดเรื่องความถี่เฮิร์ตซ์เข้ามาใช้